ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมก็ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok X Generation นะครับหรือว่า ROX นะครับก็ตามสัญญานะครับจากคลิปที่แล้วว่าเดี๋ยวจะมีEnchant ออฟแมวด้วยหิน Enchant 500 ก้อนนะครับผมตอนนี้ผมก็ ไปหามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ แต่ตอนนี้ราคาหิน Enchant อะลงมาพอสมควรเลยนะเพราะว่าวันนั้นที่เราดูกันน่ะราคามันอยู่ที่ ก้อนละ 3,000 แต่ตอนนี้ลงมาเหลือ 2,500 นะครับก็ 2,500 500 ก้อนก็อยู่ที่ประมาณ 1,250,000 เพชรชมพูนะครับหรือตีเป็นเงินก็ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 นะครับผมแต่ว่ามันจะมีหิน ในส่วนอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ที่ผมเตรียมไว้นี่อันนี้ หินออฟแมวในส่วนของประดับนะครับ490แล้วก็อันนี้อีก10ก้อนที่ได้จาก quest นะครับรวมกันเป็น500แล้วก็จะมีอันอื่นๆนะครับในส่วนอื่น นะครับก็รวมๆมูลค่า ตีไป 1.5 ล้านแล้วกัน 1.5 ล้านก็ 10,000 บาท ปัดขึ้นนิดหน่อยนะครับจะได้ตามสัญญานะครับจากคลิปที่แล้วว่าเราจะ มาตีออฟแมวด้วยเงิน 10,000 บาทนะครับ 1,500,000 เพชรชมพูนะครับแต่ตอนนี้มูลค่าหินมัน ร่วงนิดหน่อยนะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไป ตีกันเลยดีกว่านะครับ Enchant เนี่ยครับคือผมก็ยังไม่ได้ตี ไม่ได้ Enchant เลยมี Enchant นิดหน่อยนะครับจาก quest มันให้เรา Enchant นะครับ เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อน ปลุกพลังนะครับปลุกพลังอัปเกรดไม่ใช่ ต้อง Enchant นี่ ก็คือ Enchant ขั้นหนึ่งอ่ะมันต้องการ เลเวล18นะครับ2ชิ้นเดี๋ยวผมอธิบายหน่อยเลเวล18เนี่ย ใน 1 ชิ้นนะครับ มันจะ มี 3 แถวเนาะ ก็คือเลเวล 18 ก็คือ เราตีไปได้แถวหนึ่งเลเวล 6 อีกแถวเลเวล 6 เลเวล 6 ก็คือ 3 แถวรวมกันนะมันคือ 18 นะครับ แบบนั้นก็ได้ง่ายๆ หรือว่าแถวแรกเราได้เลเวล 4 ละ อีกแถวเลเวล 6 แต่แถวที่ 3 เราตีไปจนถึงเลเวล 8 นะครับ ก็คือรวมกันนะได้ 18 มันก็นับให้เหมือนกันนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันเลยดีกว่า เดี๋ยวตีจากชิ้นนี้แล้วกันเนาะ ชิ้นนี้ผมตีทิ้งไว้ละ นะครับ ปึ๊บ agi เลเวล 1 ไม่เอา int เลเวล 1 ไม่เอา ผมต้องการค่า strength นะครับ เพราะผมเล่นอาชีพพ่อค้า agi เลเวล 2 เอาก่อนนะครับ strength เลเวล 1 รีไปก่อนแล้วกัน เลเวล 2 Dex 1 ไม่เอา Int 3 โอเค สวย Dex 3 มาดีนะครับ โอเค โอ้ มาไวเหมือนกันนะเนี่ย วิทเอาก่อนแล้วกัน Strength 4 สวยครับ Strength 2 ไม่เอา วิท เอาก่อน Luck 4 Int 3 Strength 2 Strength 4 โอเค ตอนนี้เราได้เลเวล 4 3 แถวแล้วนะครับ ก็คือได้เลเวล 12 ละ ขาดอีก 6 นะครับ ขาดอีก 6 Dex 3 ไม่เอา agi 4 Luck 4 Dex 5 โอเค สวย ผมตีชิ้นนี้ต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าอีก 2 แถวมันเป็น strength เลเวล 4 Strength 6 โอเค สวย มาดีนะครับ แป๊บเดียวเอง <laughs> หมดไปเกือบ 70 ละ หมดไป64 เม็ดละ Dex 4 Strength เปลี่ยนดวงก่อน agi 5 Luck 5 ขอเลเวล 6 สวยๆ Strength 5 โอเค นี่แป๊บเดียวเราหมดไป 100 ก้อนแล้วนะครับ เร็วมาก วิท5โอเค โอเค ตอนเนี้ยมันเลเวล5เลเวล6เลเวล6คือผมขาดอีกแค่1แต่ผมไม่จำเป็นต้องมาทำแถวนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็น strength ผมมาเปลี่ยนแถวนี้ได้ เพราะว่ามันใช้หินอัปเกรดอะเท่ากัน ก็คือใช้4เท่ากันนะครับ ขอเป็น strength 7สวยๆแล้วกัน วิทเอาก่อนแล้วกัน strength 6โอเค ผมต้องไปทำแถวนี้ละ strength 5อันนี้ของชิ้นเดียวเราหมดจะ200ก้อนแล้วนะเนี่ย แป๊บเดียวเอง เป็นอะไรที่เปลืองมากเลยนะครับ การออฟแมวเนี่ย โอเค วิทตอนนี้เราก็ได้1ชิ้นละที่เลเวล18 นะครับ ขาดอีก1ชิ้น เราจะปลด Awake ขั้น1ได้นะครับ โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะได้แค่2ชิ้นแค่นั้นแหละ โอเค ไปเลยแล้วกัน โอเค วิท2 อจิ2โอเค วิทไวนะครับ เกมไว <laughs> หินออฟก็หมดไวเหมือนกัน วิทเราเปลี่ยนไปทำอีกชิ้นดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> โอเค strength 3แต่ผมอยากจะทำให้จบเป็นชิ้นๆไปนะครับ มันจะได้แบบไม่ค้างคาเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงมี EP ต่อไปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยติดตามนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับต้องมี EP 2 แน่ ออฟแมว <laughs> กว่าจะ Awake ถึงขั้นสูงๆอ่ะ ผมว่าหมดไปเยอะอ่ะ แค่นี้ก็เป็นหมื่นละ เป็นล้านเพชรชมพูละล้านห้านะครับ strength 2ไม่เอา อ้าว strength 4สวยครับ ปัจจิ5วิท5เอาวิทดีกว่า ขอเป็น strength 6สวยๆ จะได้จบแถวนี้นะครับ Dex 6โอเค มันใช้4ก้อนเท่ากันน่ะ เดี๋ยวผมทำแถวนี้ให้จบดีกว่า โอ้โห ได้ Dex 7 <coughs> เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวลองรีแถวนี้ไปก่อนเผื่อได้ strength โอ้ strength 8สวยครับ strength 8ตอนนี้เราขาดเท่าไหร่ 8 4 เป็น 12 17 ขาดอีกแค่1นะครับ เราต้องการอีกแค่1นะครับ ขึ้นเลเวล5ปุ๊บได้เลย ขอเป็น strength 5แล้วกัน Dex 5โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรง ปลุกพลัง Enchant นะครับ นี่ เรียบร้อย ผมได้แล้ว2ชิ้นนะครับ ต่อไปถ้าเราจะทำขั้น2 เราต้องมี เลเวล 21 4 ชิ้นนะครับ ก็ถือว่ายากพอสมควร แล้วก็ วันนี้ผมเตรียมมาแค่ Enchant ในส่วนประดับนะครับ มันได้แค่3ชิ้น ยังไงมี EP 2 แน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เราไปตีกันต่อให้ จบดีกว่า ขอเป็นชิ้นนี้แล้วกัน เหลืออีก128ก้อน โอเค วิท2ขอเป็น3ชิ้นเลเวล18แบบสวยๆได้ไหมเนี่ย อิน2เอามาก่อน อิน3โอเค ขอแบบจบสวยๆ3ชิ้นเลเวล18โอเค เลเวล4ก็ไม่ได้แย่นี่นาเลเวล4ขอ strength 5สวยๆ Dex 5โอเค เอาก่อน Dex 5โอเค เราไปเอาอันนี้ดีกว่า เรารี อันนี้มัน strength ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันแค่เลเวล2นะครับ เราต้องการเลเวลสูงกว่านี้นะครับ อิน4 strength 4 luck 6 วิท6โอเค สวยนะครับ วิท6จริงๆมันใช้4ก้อนเท่ากันน่ะ เราได้สเต็งแถวหนึ่งแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมว่า เอาวิททิ้งไปก่อนดีกว่า โอ้โห อิน โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เลเวล 18 มา 2 ชิ้นนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเราได้เลเวล 6บวก6เป็น 12 เป็น 16 นะครับ ชิ้นนี้ได้ 16 นะครับ เดี๋ยวเราไปตีหินที่เหลือนิดหน่อยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของชุดนะครับ ผมขอตีชิ้นนี้แล้วกัน มีแค่ 20 ก้อนนะครับ นิดเดียว เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาตีต่อในส่วนของ ชุดแล้วกัน เดี๋ยวผมตีส่วนอาวุธดีกว่าเนาะ เด็ก โอเค สวยครับ ขอสเต็งเลเวล 3 อิน อีกที โอเค จบ <laughs> สุดท้ายแล้วนะครับ ในส่วนของอาวุธ อันนี้มีแค่ 10 ก้อนนะครับ หมดละ อุ้ย ทำไมส่วนอาวุธใช้ 4 เลยเหรอ โล่ใช้แค่ 2 เอง เดี๋ยวผมลองรีโล่ ปึ๊บ โอเค เลเวล 2 ก็หมดไปแล้วนะครับ 500 ประมาณเมื่อกี้น่าจะประมาณ 540 550 ก้อนนะครับ หิน enchant นะครับ แต่ในส่วน enchant ประดับอะ 500 ก้อน แต่มันจะมีเศษของส่วนอื่นด้วยนะครับ ก็ ตีเป็นเงินก็ประมาณหมื่น เกือบเกือบหมื่นนะครับ เมื่อกี้ หมดไปไวมาก โอเค ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับผม ยังไงมี EP ต่อไปแน่นอนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ